เงียบเงียบมีแต่เสียงเงียบเงียบ ข้างนอกศาลาได้ว่า ก็ฝากแจ้งทุกท่านนะครับเมื่อ พิธีกรแจ้งว่าเข้าสู่พิธีการก็โรงทานงด การ บริการทันทีนะครับเพื่อนำโรงทานถวายแด่คณะสงฆ์ ที่ยังไม่ได้มีกฐินก็ พิเศษดูพิเศษ พุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวัน ข้างนอกตัสสะ ตัสสะภะคะวะโต โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้ ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์สุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย อันมีทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ และล่วงลับไปแล้ว ตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวร เทพารักษ์ และสรรพสัตว์ทั้งหลายหนึ่งสองสามสา ธุ สา ธุ
เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสัพพิติโยวิวัชชันตุ ความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินาศตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเต ภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน ทังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา
ฟังธรรมจากพระอาจารย์มานพด้วย
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย น้อมใจกราบถวายความเคารพ บารมีธรรมแห่งองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยความเคารพยิ่ง กราบขอโอกาสพระมหาเถระ พระเถรานุเถระเพื่อนสาธมิกทุกรูปด้วยความเคารพ ขอความเจริญเย็นแห่งจิตใจ จงบังเกิดมีแด่ เป็นความหมายที่ทางที่สุดแห่งความดับทุกข์ไม่มีทุกข์ หยุดหนี้เก่าแล้วก็ไม่สร้างหนี้ใหม่ เพื่อให้เป็นคำเป็นธรรมนูญเพื่อให้เป็นปัจจุบัน เป็นวาทะในเป็นอริยมรรคคนก็เน้นมาที่เราที่ตัวเราโฟกัสมาที่ตัวเรา เป็นทางสายกลาง คำว่ากลางนี้ คือใจเป็นกลาง อาศัยการประพฤติการปฏิบัติของเราเอง โครงสร้างของมัน ที่เป็นความทำงานเพื่องานทำความดีเพื่อความดี มีความสุขในการประพฤติปฏิบัติในสมมุติ เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้อง มีความสุขในการทำงาน ไม่มีความสุขในการปฏิบัติธรรม ไม่ที่จะปล่อยวางการงาน ไม่มีความสุขในการปฏิบัติ เรียกว่าปล่อยวาง ต้องไม่ทำบาปที่ปฏิบัติผิด มันขี้เกียจขี้คร้าน ไม่มีความสุขในการทำงานและในการปฏิบัติธรรม ความยึดมั่นถือมั่นในเบื้องต้นท่ามกลาง แล้วก็ต้องมีความสุขในการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ดีในสิ่งที่ถูกต้อง ที่เป็นสัมมาทิฏฐิประกอบด้วยพระพุทธเจ้าไม่ตรัสไม่ตรัสสอน ที่ไหนจะอำนวยความสะดวกความสบาย เราเข้าใจเราก็มีความสุขในการทำงาน มีความมุ่งมั่นถือมั่นในการทำงาน จะได้รู้ข้อวัตรข้อปฏิบัติ จะไม่ได้ปล่อยปละละเลย ความคิดเห็นผิดเข้าใจผิดอย่ามาทำให้ไม่เข้าใจในการปฏิบัติ เป็นไปตามอริยมรรคมีองค์แปด เอาอริยมรรคมีองค์แปดนี่แหละมาใช้มาประพฤติปฏิบัติ มีความสุขในการประพฤติปฏิบัติ เพราะอันนี้เป็นความรู้ความเข้าใจที่ประกอบด้วยปัญญา เรามีความสุขในการประพฤติปฏิบัติ เอาพระธรรมพระวินัย เอาข้อวัตรข้อปฏิบัติ กิจวัตร มีความยึดมั่นถือมั่นในข้อวัตรปฏิบัติ มีความสุขในการประพฤติปฏิบัติ เราทำอย่างนี้จึงจะมีความสงบ ศีลสมาธิปัญญาเป็นที่ยืนที่มั่นที่นอนในทางของกัลยาณธรรม เอาในการประพฤติในการปฏิบัติ มา